ค่ะหญิงสวัสดีค่ะ เมื่อนี้พาท่านผู้ชมมาเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะจ้า ไปใส่หน้าเขา ใส่หน้าเขาได้เด้อจ้าอันนี้ก็คือได้ลงคลิปล่าสุดไป ที่เฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะที่ให้ที่หญิงลงคลิปไปเนาะจ้านี่ก็แดงสวยแดงงามค่ะ เนี่ยเมื่อนี้ก็พร้อมใส่แล้วค่ะ ใส่ได้อันนี้ที่เป็นข้างเฮ็ดไว้ ข้าง โดนแล้วค่ะ กลุ่มหนึ่งก็เอาไปใส่ไปใส่เขาอยู่ประมาณ อ่าสาม เจ็ดงาน เจ็ดงานประมาณสามไร่ค่ะเอาไปใส่ในอยู่ประมาณ อ่ายี่สิบขวดยี่สิบขวดแล้วค่ะ ไปใส่รอบแรกแล้ว ครั้งนี้ก็สิเอาไปอีกเนาะค่ะครั้งนี้สิให้พ่อบ้านเอาไป อันนี้ค่ะ อันนี้ก็คือเฮ็ดพึ่งเฮ็ดได้อยู่ประมาณ สิบห้ามื้อ อันไข่เน่าถึงแล้วยังคิดว่าพอถึงสิบห้ามื้อ รู้สึกว่าจะอาทิตย์เศษๆค่ะเนี่ยแดงไว้ค่ะถ้าผู้ใด ไปซื้อไข่มามื้อนั้นจ้าเจอไข่เน่าก็เลยกินบ่ได้ ซื้อไข่มาจากตลาด ก็เลยเอามาเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแดงไว้ค่ะอันนี้เฮ็ดรุ่นเฮ็ดที่หลังค่ะอันนี้เฮ็ดก่อนเฮ็ดก่อนยังบ่แดงเลยเห็นบ่ค่ะแตกต่างเลยไข่เน่าไข่เน่าอย่าทิ้งค่ะจ้าเราพ่อว่าสิเอา ให้พ่อบ้านเพิ่นไปใส่หน้า หน้าพึ่งดำเซ็ตเมื่อวานนี่จ้ะ เฮาก็สิเริ่มใส่แล้วค่ะนี่แดง โอ้นี่แหละมื้อนี้กะบ่มีหยังหลายค่ะมาเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ไปใส่หน้าเข่าก็เลยอยากบอกท่านผู้ชมนะคะถ้าผู้ใดเจอไข่เน่าอย่าทิ้งนะจ้า เอามาเฮ็ดสูตรปกติของเฮาเนี่ยละจ้าน้ำ น้ำตาโอ้น้ำปลา บ่ใส่ปลาร้าค่ะสูตรนี้ใส่แต่น้ำปลาไข่หนึ่งใบ น้ำปลาหนึ่งช้อน ผงชูรสหนึ่งช้อนนะคะกะปิครึ่งช้อนค่ะอันนี้สูตร ค่ะสูตรที่เฮ็ดจุลินทรีย์ ไข่เน่าค่ะนี่แดงค่ะ มื้อนี้ก็เลยเอาแค่มาเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเพราะว่าบ่นึกว่าสิแดงไวปานนี้ค่ะก็เลยเอามาแชร์เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวอิงก็สิถ้าเจอไข่เน่าอีกค่ะสิมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะสิมาเฮ็ดให้ท่านผู้ชมเบิ่งทันทีเลยถ้าไปซื้อไข่เจอไข่เน่าค่ะแต่มื้อนี้ก็เลยเอามาแชร์ซื่อๆเนาะค่ะเอามาบอกเอามาให้กันเบิ่งซื่อๆจ้าว่าถ้าผู้ใดเจอไข่เน่าอย่าทิ้งเด้อจ้าเอามาเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเฮ็ดได้ตามปกติจ้าอันนี้ตามปกติตาม คลิปทุกคลิปทั่วไปนั่นแหละจ้าคลุกเข้าคนเข้าหากันแล้วก็เทใส่ขวดน้อยนี่ค่ะอาอิงใส่หนึ่งซ้อนหนึ่งซ้อนตวงเนาะค่ะ อันนี้ขวดใหญ่อาอิงใส่สองซ้อนจ้ะนี่ โอ้สุดยอดค่ะเห็นมันแดงสวยค่ะเมื่อนี้เลยมาบอกกัน ค่ะนี่ อันนี้ยังบ่แดงเลยเห็ดก่อนมึงดูค่ะเมื่อนี้เห็ดที่หลังเมื่อนั้นไข่หาใบจ้าเน่าเบิดเลย เน่าเบิดเลยซื้อมาค่ะแดง นู่หัวตะเห็ดแดงแดง แดงคักแดงอีหลีอีหลอจ้ะ โอ้ย สุดยอดเลยค่ะ เอาเมื่อนี้เดี๋ยวเตรียมมึงดูล่ะท้องข้ามถอยไปลูกถอยไปแม่จะเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้พ่อเนี่ย ค่ะเมื่อนี้ยิงกับบ่มีหยังหลายค่ะเพียงแต่ว่าพาท่านผู้ชมมาเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปใส่นาข้าวนำกันซื่อๆนะจ๊ะก็เลยมาแชร์ในเรื่องที่ว่าเอาไข่เน่ามาเฮ็ด ค่ะไข่หนักไข่เน่าค่ะที่เฮาไปซื้อมาแล้วมันมันถอดบ่ได้มันเป็นไข่เน่าเอามาเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแดงไวค่ะอย่าทิ้งเด้อค่ะเอามาเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเลยแดงคักแดงแน่แดงทอกันเลยค่ะมึงดู โอ้แดงงามอีกต่างหากค่ะแดงไวสุดยอดค่ะมื้อนี้ลาไปก่อนนะจ้าคลิปนี้จ้าเดี๋ยวพ้อกันใหม่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อิงด้วยนะจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามรับชมจ้าสวัสดีค่ะ